ทำไมเอ้ยกินไหมลูก ทำไมบ่กินข้าวกินน้ำบ่กินโทรศัพท์แม่นบ่ มันหยังมึงหยังอ่ะเขาว่าเขาให้จับโทรศัพท์วะ หาไปมากินข้าวนี่มามา
พอแล้วนะเลยค่ะคุณ
อืม มาเลยพี่น้องกินข้าวแลงกับ น้องท่านว่าขี้ดื้อ กินหมูสามสันก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยอุ้ย แจ่วสมๆเนาะพี่น้อง เผ็ดสมหวาน ผัก เก๊กฮวยหยวก
ขอบคุณ
นี่กับป่นอีกวะ
อ่ะทันเนาะ
อืมกับป่นพี่น้อง มันบ่พอที่สามสันเนาะ ไม่แข่งไปนำเนาะ
ใช่เลย กินได้ไหม
มามาพี่น้องกินกัน แซ่บๆ ทำว่าบ๊ายบายลูก บ่เล่นน้ำพอเลยหมาเอ้ย